เราออกมาจาก อำเภอปายมาประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า กิโลนะครับเพื่อมาหมู่บ้านจาโบ
ครับ
มากินก๋วยเตี๋ยว
ห้อยขา
ห้อยขานะครับผมซึ่งบอกเลยว่ากว่าจะมาถึงเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย
หกสิบห้าโค้งหกสิบแปดโค้ง
หกสิบแปดโค้ง โอ้โหสุดยอดเราก็มาถึงครับหมู่บ้านจาโบนะครับ บ้านจาโบครับ
นี่อ่ะ
จาโบเหรอ
จาโบจาโบ
จาโบ นี่ไงโหมีแต่ฝรั่งว่ะเดี๋ยวห้อยขา นี่ไง เฮ้ยอ๋อเป็นหมู่บ้านอย่างนี้เลยว่ะเฮ้ย
หมู่บ้านหมู่บ้านจาโบ
หมู่บ้านจาโบแล้วติดเขาของแท้นี้
คุณว่าคุ้มไหมฮะมาจากปลายอีกชั่วโมงกว่า
ถึงนะฮะถึงนะฮะ
ถึงครับเกือบไปแล้วเหมือนกันหยุดวันอังคาร
หยุดทุกวันอังคารนะครับผม
คุณคือผู้พิชิต หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ โค้ง
หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่โค้ง
มาถึงก๋วยเตี๋ยวนี้ได้
ไปฮะ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโลกเอาไปแดกหรอก So dancing หนึ่งพัน
แปดร้อยหกสิบสี่โค้ง
ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
จาโบ
จาโบ
อ่า เฮ้ยมันต้องเช็คอินก่อนนะ ผมมีสติ๊กเกอร์มาเช็คอินฝากเช็คอินหน่อย เตรียมมาละ เฮ้ยมีที่ว่างพอดีเลย
กูว่ามาขนาดนี้กูว่าแม่งเลยอร่อยไปไกลแล้วว่ะ
ยังไงก็ดีแล้ว
เลยรสชาติไปไกลแล้ว
นะ
ไปเลย
ไป ถึงนะเตี๋ยวจาโบ
เตี๋ยวห้อยขาครับ
โอ้ยแต่หอมเลยเนอะ
โอ้ยอะไรก็ได้แล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวจดตรงนี้ก่อน
อ๋อสมไม่ไก่นี่ที่มาโค้งเออ
ที่มาไกลนะห้าสิบบาทเอง
เอาไหม
อ่ะเนี่ยอย่างอันหนึ่งไหม ต้มยำต้มยำโอ้ยเพี้ยนเลย
ต้มยำ
ต้มยำ
ไอ้สัส หมูน้ำใส
ครับ อะบูอื้อยา แปลว่าอะไรครับ
อะไรนะคะ
อบูอบูอื้อ
แปลว่าขอบคุณ
ขอบคุณ
อ๋อนึกว่าเอาทั้งหมดนี่เลย
มึงอย่าแปลเองเลยถามได้
แล้วก็
บางคนถ้าเขาไม่รู้ก็บอกว่าจาวาบูยา
อ๋อจะ
อ๋อ
เอาเมนูเนี้ย
ใช
ไม่ใช่อันนี้แปลว่าขอบคุณ
่
อ๋อ
นะ
น้ำตกหนึ่งนะ
ครับ
น้ำตกหนึ่งทำทำรอดหนึ่ง <laughs> ทำรอดหนึ่งทำรอดหนึ่ง
สายสายหนึ่ง ไม่ใช่ ปางมาผ้าหนึ่ง บุญเส้นยำน้ำตกบะหมี่
บะหมี่บะหมี่ไม่มี
มีดิเหลืองนู่นเหลืองอยู่ในนั่นนั่นนั่น
เอาละ
เฮ้ยเยอะงี้ว่ะ
บะหมี่ แห้งอ่ะแห้งอ่ะ
ก็ต้องเล็กแห้งเลย
เล็กนะ
มีกระดูกไหมครับที่นี่ไม่มี
ครับ น่ากินไม่เบานะน่ากินไม่เบานะเนี่ย
น่าโหดีเลยแหละดีเลยแหละ
พี่ พี่ดูดิ น่ากินไม่เบานะ มาพันกว่าโค้งไม่ใช่มาแบบ เป็นพ็อปนะไม่ใช่นะ
ใช่
มีไข่เฮ้ยมีไข่ด้วยเว้ยหรือว่าเราต้องเพิ่มเองวะ
มีไข่อยู่แล้วใช่ป่ะครับมีไข่อยู่แล้ว
เพิ่มได้ค่ะ
อ๋อได้ทุกชาม
เพิ่มได้ครับ อุ้ย
เฮ้ยอาหารว่าง
เอาอีกแล้วเล่นเดิม
เล่นมุกล็อกเหี้ย เอ้า
เหลี่ยมนี้
ต้องจ่ายเลยไหมจ๊ะอันนี้
เดี๋ยวใจรวมใจรวม
จ่ายรวมก็ได้อย่างละหนึ่งนะครับแม่
เออเหวอเหมือนกันเหวอเหมือนกัน
ตกใจเหมือนกันมีตกใจนิด
ไปแต่ตกไปไม่เป็นไรเขามีที่รองข้างล่างอยู่
ๆมีตกใจนิดๆเหมือนกัน
นี่ฮะเดี๋ยวให้ขา บ้าบู
ห้อยหัวไม่เอาแล้วนะ
ไม่เอาแล้วเล่นเป็นหลายรอบ
ห้อยหัวไม่น่าเอาแล้วแหละดูทรง สุดยอดว่ะ บ้าไม่เห็นก็บ้าแล้ว
จะเหลือขี้ครับเนี่ยดู ดูดิ
ไม่เห็นก็บ้าแล้วจอร์จโห
มันจะมีอันนี้อันหนึ่งที่เราไปเชียงของจำได้ป่ะที่เรานั่งเงี้ย
นะ โหมันเลยรสชาติอาหารไปแล้ว
ครับ
สุดยอดว่ะ
ที่แรกกำลังลุ้นนะว่าคุ้มไหม
ผมไม่อยากเทสอะไรเลยวันเนี้ย <laughs> คือแบบมันเลยการกินอาหารไปแล้วอะ
อืม
มันมานั่งเพื่อแบบเออว่ะเวลาเห็นธรรมชาติแล้วมัน มันไม่ต้องอธิบายป่ะ
อืม
ถ้าคนไปเที่ยวบ่อยๆจะเข้าใจนะแบบเวลาเห็นธรรมชาติอย่างเงี้ยแล้วมันแบบ
ใช่ อยู่เฉย
ไม่รู้จะพูดอะไรวะเอาตรงๆนะ
ๆเดี๋ยวดู
ส่วนใหญ่เขาไปเที่ยวอะไรกันวะเออจาโบ
ที่เนี่ยเหรอ
อืม
ที่เห็นป้ายก็มีถ้ำ แล้ว
ถ้ำใช่ไหม
แล้วก็ปางมาผ้าที่เขาไปกันนะแต่ ปางมาผ้าน่าจะเป็นหมู่บ้านที่เลยมาเมื่อกี้ ที่ใหญ่ๆนั่นแหละ
อ๋อ
อ่าเอ้ยได้แล้วครับขอบคุณครับ ปึ๊บ โต
เล่นก่อนเลยนะ
อืม
ผมไม่รู้ว่าหลังจากกินไอ้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เราต้องไปไหนต่อ
เดี๋ยวค่อย search
ไม่รู้เหมือนกันไม่ไม่รู้เหมือนกัน
ผมอาจจะไม่ search แต่ผมอาจจะถามเนี่ย
เนอะ
เพราะผมชอบคุยกับคน ชาวบ้านอยู่แล้ว
แบบจำลองว่าถ้าเกิด
ถ้าเกิด
ถ้าเกิดแบบว่าเฮ้ยเราไม่มีอินเทอร์เน็ต ไว้ search ว่าไปเที่ยวไหนเนี่ยถ้าถามเขาเขาจะบอกว่าไปไหนดีเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม แล้วสังเกตทุกครั้งที่เราถามเราจะได้พอยที่แบบ
แปลกๆหน่อยนะครับก็แปลกๆหน่อยอ่ะมาต้มยำนะพี่
เอ่อดีๆเลยอะ ศูนย์จุดห้าหนึ่งอ่ะ อันนี้ต้มยำเปิดคุณเปิดต้มยำไหมอะเปิดเปรี้ยวเลยหน่อยอะ
เปิดต้มยำเลยผมผมเปิดเปรี้ยวมาเลยผมเปิดเปรี้ยวมาเลย เปิดเปรี้ยวมาก่อนเลยถ้าเป็นชื่อคลิปเมื่อก่อนต้องวิวหลักล้าน
วิวหลักล้าน
ก๋วยเตี๋ยวหลักสิบวิวหลักล้านไอ้ที่นี่แม่งวิวประเมินค่าไม่ได้ว่ะ
ครับ อืม ไม่สำคัญเท่าแล้วอะเท่าวิวอะ
อืมมันไม่สำคัญเข้าอีกแล้วอ่ะ
สำคัญว่าคนขับมาถึงหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ใช่ แต่พอกินแล้วผมบอกเลยว่าไม่มีหน้าเหย่อ่ะ
อืม
ไม่มีหน้าเหย่ อืม แล้วรสชาติไม่ใช่แบบน่าเกลียดด้วย
อ่าไม่ขี้เหร่อะ
อ่ะคุณดูเลย คุณดูความนวงแล้วเดี๋ย เนี่ย
ต้มยำเป็นไงอันนี้คุณเปิดด้วยต้มยำนะ
ใช่ครับ กลมกล่อมครับ กลมกล่อมหอมเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวพ็อปอ่ะ
อ่า
เออเอาง่ายๆครับ
ไม่ได้ขายแต่วิวอะอ่า
อ่าไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวพ็อปอ่ะ ของกินน้ำเปล่าๆขึ้นหน่อยดีกว่า
น้ำใส
ใสๆปกติ
อ่า
แต่ ไม่เหลือ ไม่เหลือ
พอพวกเลือดพวก หมูน่าจะสดอยู่
อืม โอ้ไม่เหย่ไม่เหย่ไม่เหย่ คือถ้าคุณขับรถมาได้ หนึ่งพันแปดร้อย กว่ากิโลเนี่ย
โค้งโค้ง
เออ โอ้เพลิน เพลิน
ใครอยู่ปลายมาอีกชั่วโมงหน่อยๆเอง
นิดเดียวเองโอ้ยเขา
แต่ว่าก็เหนื่อยหน่อยแค่นั้นนิดหน่อยนิดนึง
โอ้เขามีเลือดมีอะไรนะ มีเลือดมีนี่นะ
อ๋อมีตับตับไส้โห
ตับไส้นะตับไส้นะ บอกเลย ไม่ธรรมดานะตับไส้นะ ผมต้องขอ
เส้นบะหมี่หมูน้ำตกนะอย่างเงี้ยดูจากดูจากดูจากทรงที่เรากินบ่อยๆก๋วยเตี๋ยวนะ
หมูน้ำตก <laughs> ใช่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  เส้นหมี่หมูน้ำตกนะ เส้นหมี่หมูน้ำตกนะครับ หมู่บ้านจาโบ้มันดังมาจากอะไรวะพี่
เนี่ยก๋วยเตี๋ยว
จริงเหรอ
ใช่ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา ไม่ที่กูได้ยินนะไม่แน่ใจเพราะว่าปางมาผ้าเขามีชื่ออยู่ใน list ที่แบบที่ท่องเที่ยวอยู่แล้วไง
ที่ต้องไปอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ถ้าสมมติเรามาแม่ฮ่องสอนอะปางมาผ้าก็เป็นทางผ่านอยู่แล้ว
อืม ที่ที่เราต้องแวะหน่อย
ใช่ โหแล้วคุกอย่างเงี้ยแล้วคุกที่วิวเนี่ย
อ่ะคุณดูเดี๋ยวอ่ะคลุกไปเรื่อยคลุกไปเรื่อย
อ่า
เอาเส้นเล็กขึ้นมาแล้วข้างหลังเป็นวิว คุณดูเดี๋ยวข้างหลังเป็นวิว ปึ๊บ
ก๋วยเตี๋ยวห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ก๋วยเตี๋ยวห้าสิบบาทเอง
อืม แค่เห็นภูเขาก็อร่อยแล้วไอ้เหี้ย
พอมันมีก๋วยเตี๋ยวอันเนี้ยมันเหมือนเป็นที่พักรถที่พักจุดที่เราจะมาเวลาขับมายาวๆนะ
มันกำลังมึน
ใช่
คือมันกำลังมึนมาเลยอ่ะเมื่อกี้ที่เรานั่งมันมึนเลยนะเว้ย
อืม
เพราะว่าโค้งก็โหดอยู่นะกว่าจะถึงอันเนี้ย
โค้งโหดอยู่แต่ว่าไม่ถี่เท่าทางขึ้นมาจากเชียงใหม่มาปายอันนั้นมันยิกกว่าตรงนี้มันโค้งกว้างกว่าเบี่ยงกว่าแต่อันนั้นมันยิกกว่ายิกเมาอ่ะ
มันยิกเมาใช่มันยิกเมาไม่ใช่ยิกมันนะ
อืมไม่ได้ยิบมัน
<laughs> ไม่ใช่ยิกมันนะยิกเมานะ <laughs> โอ้เพลินว่ะ
ฝรั่งมานั่งชิวๆกันนะขึ้นมาถึงอ่ะ
อืม ปางมะผ้าเป็นที่ราบลุ่ม
ที่ราบลุ่มเชิงเขา
เอ่อ
เหมาะแก่การทำการเกษตร
อืมแล้วก็เพาะปลูก
ตีนดอย
ครับแล้วก็ผลิตผลจากมันสำปะหลัง
ครับ
นะครับผมอ่าเดี๋ยวครูจะออกข้อสอบ เคย <laughs> เรียนนะเคยเรียนนะ
เคย
ที่แบบเราจะเรียนในวิชาอะไรวะเศรษฐศาสตร์
<laughs> ไม่ใช่สังคม
สังคมจะมีอะไรพวกเนี้ย
อืมไม่โบไม่โบน้ำส้มกับพริกดอยอยู่แล้วเฮ้ยนี่
น้ำส้มกับพริกดอยนะครับ
มาเต็มๆครับ
น้ำส้มกับพริกดอยมาพริกดอยมาพริกดอยเข้าพริกดอยเข้าหนึ่งพริกดอยเข้าพริกดอยเข้าอีก
พริกดอยไป สองสามพอแล้ว
นี่พริกดอยเอาน้ำนี่เติมโอ้โหแล้วดูดิเนี่ย
ไม่รู้ว่าเผ็ดหรือเปล่า นี่ เดี๋ยวผมตีแยกอ่ะ
เนี่ยดูมุมนี้ดิโอ้โหแม่งสุดตีน
แล้วดูตีแยกปุ๊บเดี๋ยวยกเส้นขึ้นมา
อันเนี้ยเนี่ยผมถ่ายฉากเนี้ยนี่คือแบบแล้วคุณยกเส้นมาข้างหลังเป็นภูเขาโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดแล้วคุณกินปุ๊บข้างหลังเป็นภูเขาโอ้โหมีความสุขที่สุดมีความสุขที่สุด
เนี่ย แล้วผมบอกว่าเล็กไม่โบที่นี่เล็กไม่โบ
ไม่โบ ผมบอกไม่โบ
โลกเล็กโหดอยู่
เนี่ยเนี่ยดูดิ
ธรรมชาติพูดให้แล้ว
ใช่
น้ำตกหมูสับนะครับ
นี่
น้ำตกก็หอมด้วยนะ
ใช่มันตกหอไม่โบอ่ะไม่โบอ่ะ
ไม่โบ แต่ไม่อยากพูดเรื่องรสชาติเลยเพราะว่ามันสู้วิวไม่ได้
เออมันสู้วิวไม่ได้อะมันมันไม่ได้เรื่องนั้นผมบอกพอลงรถมามันไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องนั้นอีกแล้วอ่ะ
ได้ อืมไป
เนี่ยต้องวิวนี้นี่นี่ต้องวิวอย่างนี้
ก๋วยเตี๋ยวมีมีเพดานอร่อยแต่วิวไม่มี
ไม่มีเนี่ยถ่ายวิวนี้ให้คุณหล่อไปอีกอะดูดิ
โอ้
ดูดิ
ชิวอ่ะเป็นการกินก๋วยเตี๋ยวที่มีความสุขอีกหนึ่งมื้อ
อืม
เพลินอะเนาะ
อืม สุดว่ะ
อืม
ชุมชนท่องเที่ยวบ้านแม่ละนา น่าจะเป็นแบบวัฒนธรรมที่เป็นเฉพาะ เพราะว่าเวลาเราขึ้นมาเนี่ยที่ที่มีบ้านหรือร้านค้าหรือชุมชนอะ ทุกที่จะต่างกันหมดเลย
ใช่
วิธีการแต่งตัว
แล้วแต่ว่าหมู่บ้านนั้นเป็นชนอะไร
จะ อืมจะมีอะไรมาตั้งถิ่นฐาน
ใช่ใช่ใช่
อืมหลักๆอ่ะคือคือข้อนี้จริงๆที่ปายอ่ะก็เป็นอย่างนี้นะ
อืม
ถ้าไม่นับคนที่อื่นเข้าไปอยู่อ่ะกับฝรั่งไปเที่ยวอ่ะ
ถ้าเป็น จริงๆเขามีทั้งไทยใหญ่
อืม
คนเมืองคนดอย แล้ววันนี้ที่วัดอ่ะผมได้กินอาหารไทยใหญ่แบบแท้ๆหลายเมนูเลย
ส่วนใหญ่เขาทำอาหารไทยใหญ่แท้ๆเนาะดีดีมากเลย
ใช่ พี่คนที่เป็นอยู่ที่ปายเนี่ยเขาบอกว่าจะกินอาหารรสชาตินี้ได้ต่อเมื่อมีงานบุญ
เท่านั้น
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 เพราะมันเป็นอาหารที่ ต้องรวมกันทำ
อืม
ไม่ได้ออกมาจากครัวใดครัวหนึ่ง
เวลามีงานบุญน่ะทุกคนจะตั้งใจใส่สิ่งที่ดีที่สุดเข้าไป
เพราะว่ามื้อจานแรกต้องเป็นของพระก่อน
ทุกคนจะไม่มีจะไม่มีความเสียดายทั้งวัตถุดิบทั้ง
อืม
อะไรคือ ทุกคนมีความตั้งใจดีเพื่อทำนั่งเลยส่วนใหญ่อะเราก็อร่อยด้วยน่าจะเป็นอย่างนี้นะถ้าเป็นงานบุญนะ
อืมใช่ แล้วเมื่อวานเราเราได้กินนี่เว้ยลาบเลือดอะ
ลาบลาบหมูหมูดิบ
ลาบหมูลาบหมูดิบแล้วมีพี่คนหนึ่งเขาเขาเป็นคนเหนือเนี่ยแหละเขาก็บอกโหเนี่ยลาบรสชาติเนี้ยไม่ค่อยได้กิน
อืม
มันมีศัพท์หนึ่งคือขยันลาบขยันลาบเว้ยคือแบบว่าลาบจนหมูกับเครื่องเทศอะแม่งเป็นเนื้อเดียวกัน
อืม ไม่มีกลิ่นอะไรคือแม่งเครื่องเทศแม่งเข้าไปอยู่ในนั้นอย่างเดียวอะ
ใช่ ขยันลาบ
ไม่มีการให้แจ๊บ
ถ้าให้แจ๊บวิวเนี่ยคุณให้เท่าไหร่ วิวนี้นะ
ผมให้ไม่ได้หรอกพี่
ธรรมชาติมาก่อนเราเยอะ
ใช่ คุณจะไปตัดสินว่าธรรมชาติสวยแค่ไหนแค่นี้แค่นั้น
อืม ไม่ได้
โอ้โหระบบธรรมชาติมันยิ่งใหญ่เว้ยเพราะว่าเราเป็นแค่เศษเสี้ยวของธาตุสี่ของมันมันอยู่มาเป็นโอ้โหพันปีหมื่นปี
ถ้ำลอดที่เราไปคราวที่แล้วแต่เราไม่ได้ถ่ายนะนั่นอยู่มาสามหมื่นสองพันปี
ล้านปี ใช่ดิ
ถ้ำลอด
สมมติสามหมื่นหกพันปีสามหมื่นหกพันปีเนี่ยนี่คืออารยธรรมมนุษย์เพิ่งเกิดนะพี่
น่าใช่ใช่ใช่
สามหมื่นหกพันปีอะ
ประเทศไทยมีมาเท่าไหร่เจ็ดร้อยแปดร้อยปีไม่เกินเนี้ยไม่เบอร์ไม่เกินเนี้ยแต่อันนี้แม่งมีมาสามหมื่นปี
ประมาณเนี้ย ไม่เกินอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปตัดสินไม่ได้หรอกเราเกิดมาแค่ไม่เกินร้อยปีก็ตายแล้วเรามัวแต่ไปตัดสินนู่นตัดสินนี่
ตอนนี้ไม่ถึงแล้วเพราะว่าอาหารการกินดีเกิน
กินทุกอย่างเข้าไป
ครับ
ทั้งความคิดความอ่านอาหาร
เสิร์ฟให้ตั้งแต่ตื่นลืมตาจริงๆถ้าเราไม่ถ่ายคลิปเก็บไว้ใน
เรา
YouTube ของเรา
อืม
เราก็ไม่ได้จับโทรศัพท์นะถ้าเรามาอย่างเงี้ย
ไม่
ได้
ถ่ายบ้างนิดหน่อยปึ้งทีเดียว
ได้อืม
เราจะจะจะพยายามขยับเลเวลไปเรื่อยๆเจอกันประมาณนี้แล้วเดี๋ยวค่อยๆขยับเลเวลวิธีการไปเรื่อยๆว่าจะไปไหนไปไหนยังไงนะครับเดินทางไปด้วยกันนะครับก็สะใจนะเดินทางจากปายมา
อืม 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 อ่า สะใจมาก
ห้าสิบกว่ากิโลนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับหมู่บ้านจาโบนะครับจาโบจาโบ
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าไงครับจาโบ หมู่บ้านจาโบ
จาโบ
จา จาโบอ๋อจาโบไป
จาโบจาโบ